โยก็กลับมาพบกับผมนะครับ i9 กับ IT ทริปคอมพิวเตอร์ วันนี้แนะนำเกม Android ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ประจำปี 2017 part แรกนั่นเอง เกมที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Highway Traffic Racing Planet นะครับ ก็เรียกกันได้ว่าคุณต้องขับรถไปให้ไกลที่สุดในโลกให้ได้ โดยที่ไม่ชนกับคันอื่น สำหรับเกมที่มาต่อมานะครับ เป็นเกมที่2นะครับจะเป็น SoulCraft สำหรับเกม SoulCraft นี่ก็คือเป็นเกมแนว ไหนอะแนวเดียวกันกับ Minecraft นั่นเอง ถ้าลองใครที่ชอบเล่น Minecraft ก็คือเป็นเก็บ map ตีบอสตี monster ไปเรื่อยๆ นี่ก็คงจะชอบสำหรับเกมนี้ครับ เรียกได้ว่ากราฟิกแล้วก็ตัวฮีโร่นี่ก็มีให้เลือกกันเยอะกราฟิกดีฮีโร่เยอะนะครับ ส่วนอันดับต่อมาเป็นอันดับ3อันดับ3จะลิ้นพันกันเพื่ออะไรล่ะ ก็จะเป็น DUAL นะครับ ก็เรียกกันนะว่าคุณอยากจะ battle กันแบบไหน คุณเลือกกันได้ตามสไตล์กันเลยทีเดียวเชียวสำหรับเกมนี้นะก็มีโหมด battle ให้คุณได้เลือกกันเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นไล่ยิงกัน หรือว่าจะเป็นแบบ ต่างคนต่างสู้อะไรอย่างนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าใครที่ได้ลองก็ ชอบไปตามๆกัน มากันที่อันดับ 4 นะครับกับ Ultimate Tennis นะครับ ใครที่ชอบกีฬา โดยเฉพาะกีฬาเทนนิสนี่เรียกได้ว่าคงจะถูกอกถูกใจกันกับเกมนี้ ก็ ภาพสวยนะครับ ในเกมก็เรียกได้ว่า นักเทนนิสผู้หญิงนี่ก็หุ่นดีโคตรๆอ่ะ ใครที่แบบ แต่ก็ยังว่าครับ มันก็แค่เกมครับผม แต่ยอมรับครับกราฟิกดีภาพสวยจริงสำหรับเกมนี้ เกมต่อมานะครับ เป็นเกมแนวผ่านด่านนะครับ ต่อสู้แบบอุตลุด ตัวคนเดียวบุกฐานศัตรู ไม่ว่าศัตรูจะมีกี่ร้อยกี่พันคน เราจะสู้คนเดียว นั่นก็คือ Rochard นั่นเอง ก็สำหรับเกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับ ก็บุกรังของศัตรูแล้วก็บุกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบอสนั่นเอง เป็นเกมแนวแอคชั่น ส่วนอันดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นอันดับที่ 6 นั่นก็คือ The Amazing Spider-Man 2 ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เราก็จะสวมบทฮีโร่นะครับ ออกไปไล่ล่าตัวร้ายที่เรียกกันว่า มีมากมายหลากหลายนะครับ ไม่รู้มันจะป่วนเมืองทำบ้าอะไรนักหนาสร้างงานให้ไม่หยุด แต่เราก็ต้องไปหยุดมันให้ได้ พร้อมกับสโลแกนที่บอกว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ก็สำหรับเกมนี้นะก็เป็นเกมแนวฮีโร่ที่สนุกกราฟิกสวยอีกตัวหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียว สำหรับ Spider-Man 2 การไล่ล่าเป็นหน้าที่ของเรา อันดับต่อมาเป็นอันดับ 7 นะครับสำหรับ Snowboard Party 2 Lite นะครับสำหรับเกมนี้นะก็ ให้คุณได้ไปผจญกับ map หลายๆ map นะครับ ไล่เก็บ item ไปเรื่อยๆนะครับก็เรียกกันได้ว่าคุณจะออกลีลาโชว์สาวยังไงก็ได้เพราะอันนี้มันคือชีวิตในเกมตายแล้วเกิดใหม่ได้ แต่ถ้าลองเป็นเรื่องจริงแล้วก็ แม่งหัวแตกมาเนี่ยก็ อย่าว่าผมนะ สำหรับอันดับ 8 ของเรานะครับก็เป็น Turbo League นั่นเองจะเป็นอย่างไรเมื่อเราเอาฟุตบอล มาให้รถเตะ ก็สำหรับเกมนี้ก็เราจะได้ สวมบทนะครับเป็นนี่เลย robot นะครับเข้าไปเตะบอลนะครับก็จะเป็นแบบเฮ้ยไม่ใช่ robot นี่เป็นรถ เราสวมบทเป็นรถแล้วก็เข้าไปเตะบอลนั่นเอง ส่วนอันดับ 9 นะครับก็เป็น Arsenal FC Endless Football นั่นเองก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนววิ่งเก็บเหรียญเหมือนกันกับ Subway นั่นเอง ก็เรียกกันว่าใครที่ชอบเกม Subway ก็คงจะชอบเกมนี้เช่นกันเพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันเพียงแค่เอานักฟุตบอลอาร์เซนอลมารับบทในการวิ่งแทนเท่านั้นเอง มากันที่อันดับ 10 นะครับสำหรับ Russian Taxi Simulation 2016 นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ คุณจะได้รับบทบาทเป็นคนขับแท็กซี่ที่จะตระเวนตามภารกิจไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เรียกกันนะว่า map กว้างแค่ไหนเราก็จะตะลุยไปให้ได้ ก็ ลองเล่นกันครับรับรองจะติดใจทั้ง 10 เกมกันเลยทีเดียวใครที่ชอบแล้วก็เลื่อนไปใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์สำหรับดาวน์โหลดเอาไว้ให้ ใครที่อยากหามาเล่นก็ เชิญได้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าลองทั้งชอบทั้งใช่กดทั้งไลค์ทั้งแชร์ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผม i9 และ IT ทริปคอมพิวเตอร์ก็คงจะต้องขอลากราบขอบพระคุณงามๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เย่เย่เย่